ในสวนพ่อปู่นะคะยังมีอีกเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นปอมแอปเปิลนะคะ อันนี้แตงโมค่ะ pastèque ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า เขาอ่านว่า pastèque แตงโมบ้านเรานี่ค่ะ หวานกรอบ นี่พระเอกของเรา คราวที่แล้วนี่เป็นลูกสีเขียวอยู่เลย ตอนนี้สีม่วงแล้วค่ะ องุ่น ไฮแซง ไฮแซง องุ่นออกรสชาติก็เปรี้ยวๆหวานๆอีกตามเคย อีกประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ ถึงจะเก็บได้ เดี๋ยวเรารอมาเก็บกันอีกทีอีก 3 อาทิตย์ ตอนนี้ยังไม่เต็มที่ แต่ว่านี่ขนาดไม่ดูแลอะไรเลยนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติ ก็บางพวงบางอะไรก็ดูดี บางพวงก็มีเหี่ยว มีโดนแดด มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ ไหนลองชิมหน่อย ใช้ได้ ใช้ได้ อีก 3 อาทิตย์เจอกันองุ่น เยอะมากค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงตามรั้วบ้าน ทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อนบ้านระโยงระยางกันไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พระเอกของเราเดี๋ยว 3 อาทิตย์เจอกัน ดอกไม้ก็สีสดมาก หน้านี้ดอกไม้จะสวยมาก มาทีไรก็ชื่นใจทุกทีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ลาโพเชน ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ขอบคุณมากๆค่ะ